เฉลิมพระเกียรติกิตติยศทศราช ประชาชาติแซ่ซ้องก้อง มงคลสมัย ประทับมาปกป้องพสกไทย ศูนย์รวมใจทั่วทิศทุกธานิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ดร.สุริมาสุทธิสัมพัฒน์ กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชีวิตพัฒนา ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พร้อมคณะ